The Black Phone นะครับ เป็นงานกำกับของผู้กำกับที่ชื่อว่า Scott Derrickson Scott Derrickson เนี่ยเป็นผู้กำกับที่ทำหนังสยองขวัญมาเอ่อสองเรื่องนะครับ เรื่องที่ดังที่สุดของเขาก็คงเป็น Sinister แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เขามีชื่อเสียงมากๆเลยก็คือ Doctor Strange นะครับ ภาคแรกนะ แกไม่ได้กำกับกลับมากำกับภาคสองนะครับ หนึ่งในโปรเจกต์ที่แกให้แกไม่ได้กำกับภาคสองคือการที่แกอยากทำหนังเรื่องนี้แหละก็คือ The Black Phone นะครับ ก็หนังเป็นหนังสยองขวัญที่เขาบอกว่าสร้างมาจากนิยายในชื่อเดียวกันนะ ผมก็ไม่เคยไม่เคยอ่านนิยายมาก่อนนะครับ ซึ่ง ความเจ๋งของหนังเรื่องนี้เลยมันคือเล่าเรื่องที่ว่าเฮ้ยเด็กผู้ชายคนหนึ่งอ่ะโดนคนที่ ชื่อว่า The Grabber จับไปแล้วเหมือนไอ้คนนี้ก็จับคนแบบคอยจับเด็กๆมาตลอดอยู่แล้ว The Grabber จับจับไปพวกนี้แล้วก็เหมือนกับเด็กก็ต้องพยายามหาทางที่แบบโดนขังอยู่ใต้ดินหาทางที่ยังไงที่จะออกจากใต้ดินนี้ได้ แต่ความพิเศษของหนังเรื่องนี้สิ่งที่ twist ตรงนี้ก็คือในห้องในห้องที่มีเด็กอยู่มันมีโทรศัพท์ที่ไม่ได้ต่อสายอะไรไว้นะโทรศัพท์บ้านที่ไม่ได้ต่อสาย แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เด็กมันดังเข้ามาเด็กรับอ่ะเหมือนเขาจะได้คุยกับวิญญาณที่เคยเด็กคนก่อนๆที่เคยโดนจับ มาอยู่ที่นี่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น twist ของหนังเรื่องนี้เลยก็คือการที่ twist บอกว่าเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบว่าโดนไปอยู่บ้านใหม่มีผีสิงโดนผีหลอกแต่เรื่องนี้ไม่ใช่ คนที่โดนคนที่มาเป็นมารร้ายในเรื่องก็คือผู้ชายเป็นมนุษย์ธรรมดา แล้วคนที่ช่วยให้เด็กคนนี้รอดเลยก็คือเหล่าเหล่าผีที่โดนฆ่ามาก่อน เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นหนังที่มีแนวคิดที่มัน twist เรื่องนี้ ซึ่งมันก็มีความพิเศษนู่นนั่นนี่ว่าเฮ้ย ผีมันไปช่วยอะไรเด็กคนนี้ได้วะเด็กคนนี้มันจะหาทางออกยังไงไอเด็กไอเด็กคนที่เป็น ผีเออมันมีประสบการณ์ตรงนี้ยังไง มันก็เหมือนเป็นการเล่าสู่กันฟังอะไรประมาณนี้ว่าเฮ้ยจะออกทางรอดจากคนนี้จะมีไอผีคนนี้มันมีวิธีการเป็นโรคจิตยังไงนู่นนั่นนี่ นี่คือหนังที่ทุนสร้างประมาณ สิบแปด ล้านเหรียญนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนังทุนต่ำแล้วกันไม่ได้เป็นทุนสูงมาก แต่ผมบอกได้เลยว่านี่คือหนังที่ดูก็รู้เลยว่า well made คือทำได้ดี มากๆกับ story ที่เขาอยากจะเล่า ทุกช็อตถ่ายสวย บ้าน สีสัน ไฟต่างๆ ทุกๆช็อตที่มีหมู่บ้านทุกอย่างเสื้อผ้าหน้าผมสิ่งที่อยากเล่ามุมกล้องของทุกอย่างคือ well made คือแค่ สิบแปด ล้านเหรียญแต่เป็น สิบแปด ล้านเหรียญที่ well made มากๆ คือทำออกมาได้ดูดีทำออกมาได้แบบโห production ทุกอย่างออกมาดูดี ไม่ได้ดูเป็นแบบหนังทุนต่ำราคาถูก ผมพูดนี้ดีกว่า ทุกอย่างดูแพง ทุกอย่างดูมี purpose ของมันเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างของมัน ผมรู้สึกว่าทำได้ดีในแง่ของการ well made มาก การแสดงของตัว The Grabber ที่เล่นโดย Ethan Hawke นะครับ ถ้าใครไม่รู้จักก็เป็นพี่ที่เล่นเป็นอาจารย์แดงใน Moon Knight พี่อาจารย์แดงใน Moon Knight ก็มาเล่นในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เล่นได้อย่างสุดยอด ทำไมผมถึงบอกว่าเขาเล่นได้สุดยอดมาก เพราะว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ใส่หน้ากากเกือบ ผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องอะใส่หน้ากาก ใส่หน้ากาก ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ในเรื่องเลย แล้วเขาไม่จะไม่สามารถที่จะเล่น ผ่านสีหน้าได้ สิ่งเดียวที่เขาต้องเล่นได้เลยคือ การขยับร่างกาย และเสียงพูดของเขา ซึ่ง ร้ายกาจมาก คือแม้ว่าเราจะไม่สามารถเห็นใบหน้า เห็นการแสดงสีหน้าแววตาของตัวละครตัวนี้ได้ แต่ว่าเราก็สามารถรับรู้อารมณ์ความรู้สึกผ่านน้ำเสียงและท่าทางของเขาได้ นี่คือหนึ่งในคนที่ผมรู้สึกว่า underrate นะ อีธานฮอคเป็นหนึ่งในคนที่ผมรู้สึกว่าเขาเล่นหนังมาเยอะเล่นโผล่มาตลอดแต่ว่า underrate ตลอด แล้วนี่คือหนึ่งในงานที่ผมรู้สึกว่าคงมันคงไม่ถูกคนชื่นชมมากมายหรอก แต่ผมรู้สึกว่านี่คือคนที่เล่นแล้วมันแล้วมันแล้วเล่นแล้วแบบอย่างนี้ได้เออมันมันมันสุดจริงๆ รวมทั้งแบบเสื้อผ้าร่างกายของเขา มันก็ต้องเล่นทางร่างกายออกมาเยอะเพราะเขาต้องใส่หน้ากากตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันก็เลย มันก็เลยเจ๋งดีที่เราได้เห็นการแสดงระดับนี้อยู่ในหนังที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้คาดคิดว่าจะต้องมีการแสดงระดับนี้อยู่ด้วย มันก็เลยกลายเป็นหนังที่มี twist ที่น่าสนใจ มีงานสร้างงานกำกับที่ดี และก็มีนักแสดงที่ยอดเยี่ยม แต่นั่นคือน่าจะเรียกได้ว่าเป็นเป็นข้อดีทั้งหมดของหนังเรื่องนี้แล้วนะครับ เพราะที่เหลือของหนังเรื่องนี้เองผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เชิงแย่นะ แต่เรารู้สึกว่ามันมันค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์เราอีก เข้าใจไหมคุณเข้าไปดูหนังเรื่องนี้ ด้วยความที่รู้สึกว่าเออจะเอาตัวรอดจากคนไอ้แกปเบอร์นี้ยังไง แต่ว่าตัวหนังวิธีเล่าแต่ละอันมันไม่ได้มีจุดที่ว่าในความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกมันไม่มีจุดที่เป็นการต่อสู้ระหว่างไอเด็กคนนี้กับแก๊งผีผีกับ The Grabber มันเหมือนเป็นการต่อสู้ด้านเดียวอะแล้วของไอเด็กคนนี้ก็จะพยายามทำนู่นทำนี่ทำโน่นโดยที่ไอ้แกรปเปอร์มันแทบจะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือ interfere หรือแบบมาเกี่ยวข้องจนจนทำให้รู้สึกว่าทุกๆ move ของพระเอกมันโดนแบบมันเกือบจะโดนจับได้แล้ว มันจะเกือบจะไม่รอดแล้ว เกือบจะไม่เจออะไรแล้ว มันดันมันดันไม่ได้เป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นตลอดเวลาทั้งเรื่องอะเราไม่ได้รู้สึกลุ้นระทึกอะไรเลย เราไม่รู้สึกระหว่างระหว่างทางมันลุ้นระทึก เรารู้สึกว่าเออ มึงจะหนีรอดยังไงวะ มึงจะออกไปได้ยังไงวะ มึงจะหลุดจากตรงนี้ได้ไงวะ โดยที่มันไม่ได้มีความรู้สึกของการที่โอ้ลุ้นระทึกไอ้แกปเบอร์จะเข้ามาจับนู่นนั่นนี่คือ คือมันไม่ได้มีความกลัวตรงนั้นแบบที่หนังแบบสยองขวัญเรื่องอื่น ที่จะมาส่วนใหญ่จะมอบทำให้โอ้โหฆาตกรจะกลับมาฆาตกรโหดมากนู่นนั่นนี่มันไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นในหนังเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเหมือนก็เหมือนกับว่าแกปเปอร์มันก็มันก็ทำของมันไปเรื่อย มันก็จับไปเรื่อย มันก็ทำโน่นทำนี่ของมันไปเรื่อย โดยที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีส่วนที่ทำให้เรา ปลื้มปิ่มหรือรู้สึกว่าโหมันลุ้นระทึกอะไรมากเลย มันก็เหมือนกับเรื่องราวก็ดำเนินไปเรื่อย ไอเด็กมันก็ได้ข้อมูลไปเรื่อยๆ ไอแกปเปอร์ก็คอยดักจับไปเรื่อยเอาข้าวไม่กินมันไม่ได้มีความรู้สึก ตรงนั้น และที่สำคัญเลยคือ หนังกว่าจะถึงตอนที่มันเป็นเรื่องราวที่มันเข้มข้นจริงๆอ่ะ ผมรู้สึกว่าเขาใช้เวลา set up ค่อนข้างนาน ผมไม่ได้มีปัญหานะครับ ถ้า set up แล้ว set up ดี set up ดีแล้วไอการ set up มันมาส่งผลต่อตอนท้ายของหนัง หรือมันมี emotional connection อะไรบางอย่างต่อตอนท้ายของหนัง อยาก set up ไปเลย ถ้า set up ไม่ดีแล้วมันผลิดอกออกผลมาตลอดทั้งเรื่อง สุดท้ายแล้วไอการ set up ตอนแรกที่ set up นานมากเนี่ยในความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ผลิดอกออกผลอะไรเลย มันก็แค่เล่าแบบนิดนึงอ่ะให้รู้ความสัมพันธ์ของตัวละคร แต่เราถามว่ามันต้องเล่าขนาดนั้นไหมเพื่อจะได้เพื่อจะได้เพื่อเพื่อจะได้แค่เนี้ยสำหรับผมผมไม่ได้ความรู้สึกว่ามันจำเป็นต้องเล่าขนาดนั้น ไม่จำเป็นต้องเล่ายาวขนาดนั้น ผมรู้สึกว่า เมื่อไหร่ที่มันจับเด็กไปโอเคความสนุกของหนังเริ่มขึ้นแต่ว่าตอนแรกมันเหมือนต้องอาศัยความอดทนของเรานิดนึงว่า ว่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมอดทนได้นะถ้ามันไปผลิดอกออกผลในตอนท้ายแต่มันดันไม่ผลิดอกออกผลในตอนท้ายด้วย มันก็เลยรู้สึกว่าครั้งแรกสิบนาทีแรกยี่สิบนาทีแรกสามสิบนาทีแรกมันเป็นอะไรที่เสียเวลาไปหน่อยในความรู้สึกผมนะพอสุดท้ายแล้วหนังมันก็อย่างที่บอกมัน well made มันมีการแสดงที่ดีมีการสร้างที่ดีแต่ถามว่ามันเป็นหนังที่มันลุ้นระทึกมันเป็นหนังที่ตื่นเต้นมันเป็นหนังที่น่ากลัวไหมก็ตอบว่าถ้าในสามข้อนี้ถือว่าเป็นหนังที่สอบตกนะ สอบตกเพราะคุณไม่น่ากลัวผีไม่ได้มาหลอกเราหรือมีฉากตื่นเต้นนิดหน่อยก็ตื่นเต้นด้วยเสียงแบบนึกออกไหมตื่นเต้นแบบตบโต๊ะปึ้งอ้าแล้วทำเสียงเสียงดังเห็นผีมันก็แบบ นึกออกปะ มันก็ตกใจแต่มันไม่ได้น่ากลัว มันมีความลุ้นระทึกไหมมันก็ไม่ได้มีขนาดนั้นมันเป็นหนังที่ดันโดยกันว่าเออมึงจะออกจากที่นี่ได้ไงมึงจะออกจากที่นี่ได้ไงมึงออกจากที่นี่ได้ไงโดยที่เหมือนก็ข้อมูลก็เติมมาเรื่อยๆโดยที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้ลุ้นระทึกหรือมีความตื่นเต้นหรือความตื่นกลัวหรืออะไรเลยในขนาดนั้นไปได้มันเป็นงานสร้างที่ดีการแสดงที่ดีแต่ว่าในส่วนของเนื้อหาแล้วเรารู้สึกว่ามันมันน่าจะลุ้นระทึกได้มากกว่านี้ซะหน่อยแต่มันก็ไม่ได้ถึงขั้นเลวร้ายนะบอกทุกคนไว้ก่อนมันไม่ใช่หนังที่เลวร้ายมันเป็นหนังที่ดูได้เพียงแต่เราอาจจะคาดหวังให้มันแบบ ให้มันลุ้นระทึกกว่านี้ซะหน่อยให้มันตื่นเต้นกว่านี้ซะหน่อยมันมันแบบมันน้อยกว่าที่เราคาดหวังไว้นิดนึงแต่ก็อยู่ในโซนที่ยังเป็นโซนที่ดูได้ที่ดูได้สนุกโดยดูได้เพลินๆโดยที่ อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่แบบโอ้ must watch must watch อะไรขนาดนั้นนะครับก็สำหรับ The Black เอ่อ The Black Phone ก็ประมาณนี้นะดูได้ดูดีงานสร้างดีการแสดงเยี่ยมนะครับ